เดี๋ยวขา
โอเค
เนี่ยเจ้าพญาบ่น่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ชั้นที่สิบหก เจ็ดสิบเก้าเมตร แปดสิบสี่เมตร เก้าสิบเมตร
อ้าว หูอื้อ
เก้าสิบห้าเมตร
หูอื้อจริง
หนึ่งร้อยเมตร
มาแล้วมาแล้ว
ร้อยสิบหก ร้อยยี่สิบเอ็ด
ทำไมจับแน่นจังคะ
มันไม่ได้ฝ้าหนูแต่อันนี้มันไม่ชัด
เสียวไป
ใช่
ว้าว โอ้โห เราใช้เวลา เจ็ดสิบแปด
กี่
วิ
กี่นาทีครับเนี่ย
หนึ่งนาทีสิบแปดวิ กับทั้งหมดหนึ่งร้อย ร้อย ร้อยกี่ชั้นนั่นเนี่ย ร้อยแปดชั้นครับ ความสูงอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเมตร ไปกันต่อ ยัง ยัง ยังอีกครับ
อืม อืม
ตอนนี้หูอื้อ
ตาลเนี่ย
น่าจิต
ตาลสบายมากเลยตาล
หอโหวตร้อยเอ็ด
เขาก็เลย
เงียบเลย
อือหือ หูอื้อมากครับตอนนี้
คนแห่งคนแห่งเสียวอยู่
เออเนี่ยวิวมันสุดไหมอ่ะสวย
โอ้โห
ไม่หู
มาก
พี่มาหาเนาะ
อื้อเลย
หนึ่งนาทีสิบวิ
ถึงแล้วมั้ง
ใช่เป๊ะไหม
ยัง
หนึ่งนาทีสิบแปด สิบสี่สิบห้า
มันมันกำหนดกี่กี่นาทีครับเนี่ย
เจ็ดสิบแปดวิ ตอนนี้
แล้ว
ถึงแล้วครับ
อ๋อหนึ่งนาทียี่สิบวิ
เออมันกำหนดเป๊ะพอดีนะ
เป๊ะเลยวะ
แต่มันไม่ค่อยชัด
หนึ่งร้อยแปดชั้นครับ ความสูง สี่ร้อยสามสิบสามจุดสอง
โอ้โห
เมตร เหนือระดับน้ำทะเล
โอ้โห
ไปครับ เชิญไปชมบรรยากาศพร้อมกันครับ นี่ ความสูงจากชั้นที่ หนึ่งร้อยแปด ครับ เดี๋ยวไปชมวิวเมืองกวางโจวครับ เราก็จะเดินดูรอบๆนะครับ โอ้ สูงมาก ด้านล่าง โอ้โห นี่วิว เมืองกวางโจวนะครับนะ อาถือให้หน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก CANTON Tower ชั้นที่หนึ่งร้อยแปด เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นเป็นวิวของเมืองกวางโจว มีตึกที่สูงสวยงามแล้วก็ทัศนียภาพที่สุดยอดมากๆครับ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็สะพาน บอกเลยว่าสวยมากๆ มาดูตรงนี้ฮะ นี่ที่เราเดินอยู่ที่เป็นชั้นที่หนึ่งร้อยแปด ชั้นบนสุดจะเห็นแบบวิวเปิดหมดเลยนะครับ แต่จะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ถ้าจะขึ้น ชมดูแม่น้ำข้างล่างไกลได้เลย นี่เห็นสะพาน นี่ วิวที่เห็นก็ จะเป็นสะพาน โอ้ไฟสวยงามมากครับ แล้วก็เห็นเรือกำลังแล่นแล่นผ่านนะ โอเคครับ เราจะลาทุกคนด้วยคลิปนี้ครับ CANTON Tower ประเทศจีน บ๊ายบายครับ